เดเดดบอสสวัสดีครับ มาดู Euro Analysis ประจำวันจันทร์ที่ สิบหก สิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด กันนะครับ เมื่อวันศุกร์นะครับ ก็อย่างที่เห็น ว่าตลาดนั้น play out ออกมาตาม scenario ที่ สอง เป๊ะเลยนะครับ นั่นก็คืออย่างที่บอกก่อนหน้านี้ ว่าถ้าหากว่า larger time frame buyer จะกลับเข้ามา active จุดเริ่มต้น เริ่มต้นได้ตั้งแต่ initial support ของวันศุกร์นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นแบบนั้น แล้วถ้าเราไปดู big picture chart นะครับ สองร้อยสี่สิบ นาทีเราจะเห็นว่า ตรงนี้เมื่อวันศุกร์เป็น initial support เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกไว้ ถ้า larger time frame buyer จะกลับเข้ามา active ก็แถวนี้แหละ เริ่มต้นตั้งแต่ initial support เพราะฉะนั้นก็อย่างที่เห็นค่อนข้างชัดเจนนะครับ ถ้าเราไปดูชาร์ต สามสิบ นาที เราก็จะเห็นว่าก่อนที่ larger time frame buyer จะกลับเข้ามา active เราเห็นก่อนล่วงหน้าเมื่อ สอง วันที่แล้วนะครับ ก็คือ buyer เริ่มต้น buy แล้ว มาตั้งแต่วันพฤหัสนะครับ จากนั้นวันศุกร์ตลาด balancing ปรากฏว่าเราไม่เห็น seller กลับเข้ามา active ในวันศุกร์อ่ะไม่น่าจะใช่วันศุกร์นะครับ อันนี้เป็นวันพุธนะครับ วันพฤหัส balancing เราไม่เห็น seller กลับเข้ามา active จากนั้นวันศุกร์เนื่องจากว่าวันก่อนหน้าเป็น balancing เพราะฉะนั้นพอมัน break yesterday high นะครับ ก็คือ high ของวันพฤหัสขึ้นไปด้านบน เราก็เห็นนะครับว่าตลาดนั้น expand range ขึ้นสู่ upside ตาม scenario ที่สองนะครับ ค่อนข้างเป๊ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย ถ้าเรากลับไปดูภาพใหญ่ทีนึงนะครับ ในชาร์ตสองร้อยสี่สิบ นาที เราจะเห็นว่าตอนนี้ยูโรนั้นกลับเข้ามาเทรดอยู่ใน balancing นี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย เรามี fail breakdown pattern นั่นแปลว่า objective target ของการ move up รอบนี้ถ้า buyer control market อยู่ใน short term ตลาดน่าจะขึ้นไปได้ที่ balancing area high นะครับ แถวๆนี้ กลับไปดูชาร์ต สามสิบ นาที target upside ที่เป็นรูปธรรมนะครับ ก็คือที่ resistance zone หนึ่งแปดสองเก้าแปด ถึง หนึ่งแปดสามห้าสี่ นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าพูดถึง bias short term bias ของ Euro นะครับ จะเป็น bullish แต่เนื่องจากว่าเรายังติดอยู่ใน balancing ใหญ่ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย intermediate bias กับ big picture bias ยังเป็น neutral อยู่นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดู scenario กัน scenario ที่หนึ่ง ก็คือ buyer นะครับ control market ค่อนข้างชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยตราบใดก็ตามที่ยูโรนั้นยังโฮอยู่เหนือ initial support ใน short term buyer ยังคง control market อยู่ได้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าหากว่าโฮอยู่เหนือ pre market support โอกาสจะสูงขึ้นอีก ในการที่ยูโรนั้นจะ expand range ขึ้นไปสู่ balancing area high นะครับ ก็คือที่ resistance zone หนึ่งแปดสองเก้าแปด ถึง หนึ่งแปดสามห้าสี่ นะครับ นี่คือ scenario ที่ หนึ่ง ในขณะที่ scenario ที่ สอง balancing นะครับ เนื่องจากว่าโดยปกติแล้วเนี่ย มีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกัน let's say ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ หลังจากที่เราเห็นตลาดนั้น move เป็น directional move ซึ่งเราเห็นเมื่อวันศุกร์ตลาดนั้น move up นะครับ เป็น trend up day เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่ตลาดนั้น move เป็น directional move หนึ่งวัน เรามักจะเห็นตลาดนั้น balancing ก่อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น แบบนี้เห็นไหมครับ เราเห็น directional move down ลงสู่ downside จากนั้นวันต่อไป balancing เช่นเดียวกันก่อนหน้านี้ เราเห็น directional move up ขึ้นบน วันต่อไป balancing เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีความเป็นไปได้นะครับ หลังจากที่เราเห็นวันศุกร์ตลาดนั้น move เป็น directional move เพราะฉะนั้นวันต่อไปก็อาจจะเป็นไปได้ที่ตลาดนั้นจะ balancing จากนั้นค่อย break out ขึ้นด้านบนขึ้นไป fill objective target โอเค เพราะฉะนั้นนะครับ นี่คือ market context ก่อนที่ London Session จะเปิดวันนี้ ยังไงก็ตามนะครับ ก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ